ดูดวงชาวราศีมังกร เงียบเงียบไว้ ยักษ์แอบบอกตรงๆครับสิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่านดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งที่ดีแล้วเหรียญใหญ่เบอเริ่มเกิดขึ้นในโชคชะตา มีการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาเกิดขึ้นกับตัวท่านเพราะฉะนั้นจงเงียบเอาไว้ นะผมธุรกิจการงานการเงิน เดี๋ยวจะเป็นไปได้ด้วยดี ดวงชะตาจะสุขสมสมหวังดังใจหมาย ในคนพบได้พบได้เจอในสิ่งที่ใช่ ดวงชะตานี้เขาเรียกว่าอย่าเจ็บซ้ำสองนับยักษ์ผู้สาแอบบอกตรงๆไม่ต้องกลับไม่ต้องเปลี่ยน ไม่ต้องพลิกแพลงแปรเปลี่ยนแปรผันโอ้โห ตรงๆแล้วยังไม่ใช่อีกก็แย่แล้วเพราะฉะนั้นบ้านรถที่ดินออกรถใหม่ป้ายแดง นะครับมินิคูเปอร์ลัมโบกินี่ BMW นะครับผมมีการชิงไหวชิงพริบมีการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ดวงชะตาจะเปิดสุขสมสมหวังดังใจหมายจะลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันดวงชะตาสุขสมสมหวังดังใจหมายเพราะว่าดวงชะตาของท่านเป็นนักรบเก่าตั้งแต่อดีตชาติ ตกตำแหน่งเอเมอรัล นักรบกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่น ด้วยบุญกุศลวาสนาตกตำแหน่งไฮบิเทส อำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาดวงชะตาจะเปิด ดวงชะตาจะพลิกเปลี่ยนแปรผันได้พัฒนาได้เจอในสิ่งที่ใช่ ตกตำแหน่งสิ่งที่ชอบสิ่งที่เห็นจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านเพราะฉะนั้น การหลบหลีกซ่อนเร้นปิดกั้นทุกสิ่งทุกอย่างหลบหลีกกับทุกสิ่งทุกอย่างพระราชาส่งมอบถ้วยทอง โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มซ้ายสามดาบขวาสามดาบตั้งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า ถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียมีดดาบปักลงมาตรงกลางตัวกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหว พระราชาส่งมอบด้วยถ้วยดาบนะครับผมบ่งบอกถึงความตึงเครียดนะผมไม่ใช่เรื่องล้อเล่น เงียบเข้าไว้เอ็งจงเงียบเข้าไว้ยักษ์พูดอย่างนี้ เพราะฉะนั้นยักษ์แอบบอกตรงๆนะผมทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องแอบบอกไม่ได้ นะผมความลับสวรรค์ใครจะมากล้าบอกตรงๆล่ะ การตัดสินใจอย่างน่ากลัวอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จถ้าท่านแบกภาระไว้อย่างหนักหน่วงท่านจะได้ปลดหนี้ปลดสินนะผมเงินทองไหลมาเทมารายได้จะสูงเป็นพิเศษ การตัดสินใจอย่างน่ากลัวต้องคิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบให้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดด ได้เจอในสิ่งที่ใช่เจอในสิ่งที่ชอบเจอในสิ่งที่เป็น อัศวินขี่ม้าถือเหรียญจะนำพาซึ่งความประสบความสำเร็จ การชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายจะบังเกิดชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ ด้วยโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา อำนาจบารมีวาสนา ถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา นะผม M เพชรจะบังเกิดขึ้นในโชคชะตาจะรวยรวยรวยต่อแต่นี้ไป ถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆสิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน
ราศีมังกรเป็นราศีที่มีความมุ่งมั่นอดทน และมีวินัยสูงในเดือนนี้ชาวราศีมังกร จะได้รับพลังงานที่เข้มแข็ง และมีโอกาสที่ดีในหลาย ๆ ด้านแต่ก็ต้องระมัดระวังในบางเรื่องเช่นกันมาดูรายละเอียด ในแต่ละด้านกันค่ะ ด้านการงาน ในเดือนนี้ดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวประจำราศีของคุณจะโคจรเข้าสู่ตำแหน่งที่เอื้อประโยชน์ ต่อการทำงานทำให้คุณมีความมุ่งมั่น และความรับผิดชอบสูงกว่าปกติคุณจะสามารถจัดการงานที่ค้างคาได้อย่างมีประสิทธิภาพ และมีโอกาสได้รับมอบหมายโปรเจกต์สำคัญ ช่วงต้นเดือนคุณอาจรู้สึกกดดันเล็กน้อย เนื่องจากมีงานเข้ามามาก แต่ด้วยความสามารถในการจัดการเวลาและทรัพยากรของคุณ คุณจะสามารถผ่านพ้นช่วงนี้ไปได้ด้วยดีช่วงกลางเดือน เป็นต้นไปงานจะเริ่มราบรื่นขึ้น และคุณจะได้รับการยอมรับจากเพื่อนร่วมงานและผู้บังคับบัญชา สำหรับผู้ที่ทำงานด้านการบริหารหรือเป็นเจ้าของกิจการจะมีโอกาสได้ขยายธุรกิจ หรือเริ่มโครงการใหม่ๆ ที่น่าสนใจแต่ควรพิจารณาอย่างรอบคอบและวางแผนให้ดีก่อนตัดสินใจ คำแนะนำใช้ความละเอียดรอบคอบและความอดทนของคุณให้เป็นประโยชน์อย่าลืมพักผ่อนบ้างเพื่อรักษาสมดุลในชีวิต ด้านการเงิน ด้านการเงินในเดือนนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีดาวพฤหัสบดี จะส่งผลให้คุณมีโอกาสเพิ่มพูนรายได้ โดยเฉพาะจากงานเสริมหรือโปรเจกต์พิเศษคุณอาจได้รับข้อเสนอทางการเงิน ที่น่าสนใจแต่ควรพิจารณาอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจ ช่วงต้นเดือนอาจมีรายจ่ายเพิ่มขึ้นเล็กน้อย อาจเป็นค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับการพัฒนาตนเองหรือการลงทุนในอนาคต ซึ่งถือเป็นการใช้จ่ายที่คุ้มค่าช่วงกลางเดือน เป็นต้นไปรายรับจะเริ่มมั่นคงขึ้น และคุณอาจได้รับผลตอบแทนจากการลงทุนที่ผ่านมา สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจจะมีโอกาสได้รับเงินทุน หรือพันธมิตรทางธุรกิจใหม่ๆ ที่จะช่วยสนับสนุนการเติบโตของกิจการ คำแนะนำ ควรวางแผนการเงินระยะยาว และพิจารณาการลงทุนที่มั่นคงอย่าหลงใหลกับผลตอบแทนระยะสั้นที่สูงเกินไป ด้านการเรียน สำหรับชาวราศีมังกรที่กำลังศึกษาอยู่เดือนนี้ถือเป็นช่วงเวลาที่ดีในการเรียนรู้และพัฒนาตนเองดาวเสาร์จะช่วยเสริมสร้างวินัย และความมุ่งมั่นในการศึกษาทำให้คุณสามารถจดจ่อกับการเรียนได้ดีขึ้น ช่วงต้นเดือนคุณอาจรู้สึกว่ามีงานหรือการบ้านมากขึ้น แต่ด้วยความสามารถในการจัดการเวลาของคุณ คุณจะสามารถรับมือได้เป็นอย่างดีช่วงกลางเดือน เป็นต้นไปคุณจะเริ่มเห็นผลลัพธ์จากความพยายามของคุณอาจมีโอกาสได้รับคะแนนดีหรือคำชมจากอาจารย์ นอกจากนี้ยังเป็นช่วงเวลาที่ดีในการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ หรือเข้าร่วมกิจกรรมเสริมหลักสูตรที่จะช่วยพัฒนาความสามารถของคุณ คำแนะนำใช้ความอดทนและความมุ่งมั่นของคุณให้เป็นประโยชน์แต่อย่าลืมพักผ่อนและทำกิจกรรมผ่อนคลายบ้างเพื่อรักษาสมดุล ยอดค้าขาย สำหรับชาวราศีมังกรที่ประกอบอาชีพค้าขาย หรือทำธุรกิจเดือนนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีดาวพฤหัสบดี จะส่งผลให้ยอดขายมีแนวโน้มเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะในช่วงกลางเดือนเป็นต้นไป ช่วงต้นเดือนอาจมีการแข่งขันสูงขึ้นเล็กน้อย แต่ด้วยกลยุทธ์ทางการตลาดที่ดีและการบริการลูกค้าที่เป็นเลิศคุณจะสามารถรักษาฐานลูกค้าเดิม และดึงดูดลูกค้าใหม่ได้ช่วงกลางเดือน เป็นต้นไปจะเป็นช่วงที่เหมาะสมในการเปิดตัวสินค้าใหม่ หรือจัดโปรโมชั่นพิเศษ นอกจากนี้คุณอาจได้รับโอกาสในการขยายธุรกิจ หรือเข้าสู่ตลาดใหม่ ซึ่งจะช่วยเพิ่มยอดขายในระยะยาว คำแนะนำควรใส่ใจในการพัฒนาคุณภาพสินค้าและบริการอย่างต่อเนื่อง และพิจารณาการใช้เทคโนโลยีหรือช่องทางออนไลน์เพื่อเพิ่มยอดขาย เกณฑ์การเดินทาง ในเดือนนี้ดาวพุธจะส่งผลให้การเดินทางของชาวราศีมังกร มีแนวโน้มที่ดีแต่ก็ควรระมัดระวังในบางช่วง ช่วงต้นเดือนการเดินทางระยะสั้นจะราบรื่นเหมาะสำหรับการทำธุรกิจ หรือติดต่องานคุณอาจได้รับโอกาสในการเดินทางเพื่อเข้าร่วมสัมมนาหรือฝึกอบรมที่จะเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาอาชีพของคุณ ช่วงกลางเดือนควรระมัดระวังในการเดินทางไกลหรือต่างประเทศ อาจมีความล่าช้าหรืออุปสรรคเล็กน้อย ควรตรวจสอบเอกสารและการจองต่างๆให้รอบคอบ ช่วงปลายเดือนเป็นช่วงที่เหมาะสมสำหรับการวางแผนเดินทางพักผ่อน หรือท่องเที่ยวคุณอาจได้รับประสบการณ์ที่น่าประทับใจ และได้พบเจอผู้คนใหม่ๆ ที่จะเป็นประโยชน์ต่อคุณในอนาคต คำแนะนำควรวางแผนการเดินทางล่วงหน้า และเตรียมพร้อมสำหรับความไม่แน่นอนที่อาจเกิดขึ้น พกอุปกรณ์สื่อสารและเอกสารสำคัญติดตัวเสมอ สรุป โดยรวมแล้วเดือนนี้ถือเป็นเดือนที่ดีสำหรับชาวราศีมังกร คุณจะมีโอกาสที่ดีในหลายๆ ด้าน ทั้งการงานการเงินการเรียนและการค้าขายแต่ก็ต้องใช้ความระมัดระวังและวางแผนอย่างรอบคอบ ความมุ่งมั่นอดทนและมีวินัย ซึ่งเป็นคุณสมบัติเด่นของชาวราศีมังกร จะเป็นประโยชน์อย่างมาก ในเดือนนี้ใช้จุดแข็งเหล่านี้ ให้เป็นประโยชน์แต่อย่าลืมรักษาสมดุลในชีวิต ด้วยการพักผ่อนและทำกิจกรรมที่คุณชื่นชอบบ้าง ท้ายที่สุดจงเชื่อมั่นในตัวเองและความสามารถของคุณเดือนนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของการเติบโตและความสำเร็จ ในหลายๆ ด้านของชีวิตคุณขอให้โชคดีและประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่คุณทำ ชาวราศีมังกรเตรียมพบกับเดือนแห่งการเปลี่ยนแปลงและโอกาสใหม่ๆ ในเดือนนี้ดวงดาวส่งผลให้คุณมีพลัง และแรงบันดาลใจในการทำสิ่งต่างๆ มากขึ้น แต่ก็ต้องระมัดระวังในบางเรื่องเช่นกัน ด้านความรักสำหรับคนมีคู่ สำหรับชาวมังกรที่มีคู่แล้ว เดือนนี้ความสัมพันธ์ของคุณจะมีการพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้นดาวศุกร์เข้ามาเสริมให้บรรยากาศในความรักอบอุ่น และหวานชื่นมากยิ่งขึ้นคุณและคู่รักจะมีโอกาสได้ใช้เวลาร่วมกันมากขึ้น อาจมีการวางแผนท่องเที่ยวหรือทำกิจกรรมสนุกๆด้วยกัน อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนอาจมีเรื่องให้ต้องปรับความเข้าใจกันบ้าง เนื่องจากดาวอังคารส่งผลให้ทั้งคู่อาจมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันในบางเรื่องแนะนำให้ใช้ความใจเย็น และเปิดใจรับฟังความคิดเห็นของอีกฝ่ายหลีกเลี่ยงการใช้อารมณ์ตัดสินปัญหา ช่วงปลายเดือนดวงดาวส่งเสริมให้คุณและคู่รักมีความเข้าใจกันมากขึ้น เป็นโอกาสดีในการพูดคุยเรื่องอนาคตร่วมกันหากมีแผนจะแต่งงานหรือสร้างครอบครัวช่วงนี้เป็นจังหวะที่เหมาะสมความรักของคุณจะแน่นแฟ้นและมั่นคงมากยิ่งขึ้น คำแนะนำให้ความสำคัญกับการสื่อสารที่ชัดเจนและจริงใจแสดงความรักและความห่วงใยต่อคนรักอย่างสม่ำเสมอใช้เวลาคุณภาพร่วมกันให้มากขึ้นและร่วมกันวางแผนอนาคตที่สดใส ด้านความรักสำหรับคนโสด สำหรับชาวมังกรที่โสดเดือนนี้เป็นเดือนแห่งโอกาสทางความรักที่น่าตื่นเต้นดาวพฤหัสบดีส่งพลังบวก ให้คุณมีเสน่ห์และดึงดูดผู้คนรอบข้างได้มากขึ้น คุณจะรู้สึกมั่นใจในตัวเองมากขึ้น และมีโอกาสได้พบปะผู้คนใหม่ๆ ที่น่าสนใจ ในช่วงต้นเดือนคุณอาจได้พบคนที่ถูกใจในงานสังคม หรือกิจกรรมกลุ่มอย่าลังเลที่จะเข้าไปทำความรู้จักและพูดคุย เพราะอาจนำไปสู่ความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งในอนาคต ช่วงกลางเดือนดาวศุกร์ส่งผลให้คุณมีโอกาสได้พบรักแท้ที่คุณรอคอยมานานอาจเป็นคนที่คุณรู้จักมานานแต่เพิ่งมองเห็นในแง่มุมใหม่ หรืออาจเป็นคนแปลกหน้าที่เข้ามาในชีวิตอย่างไม่คาดฝันให้เปิดใจ และให้โอกาสตัวเองในการเรียนรู้ความรักใหม่ๆ ช่วงปลายเดือนหากคุณกำลังคบหาดูใจกับใครอยู่ความสัมพันธ์ จะพัฒนาไปในทิศทางที่ดีคุณอาจรู้สึก พร้อมที่จะเปิดใจและผูกมัดมากขึ้น แต่ก็ควรใช้เวลาทำความรู้จักกันให้มากพอก่อนตัดสินใจเรื่องสำคัญ คำแนะนำ ออกสังคม และเปิดโอกาสให้ตัวเองได้พบปะผู้คนใหม่ๆ ไม่ต้องเร่งรีบหรือกดดันตัวเองเรื่องความรัก ให้เวลากับการทำความรู้จัก และเข้าใจอีกฝ่ายอย่างแท้จริง และที่สำคัญคือการรัก และเข้าใจตัวเองให้มากขึ้น เดือนนี้เป็นเดือนที่ดีสำหรับชาวราศีมังกร ในด้านความรักไม่ว่าคุณจะมีคู่แล้ว หรือยังโสดดวงดาวส่งเสริมให้คุณมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ให้ลึกซึ้งและมั่นคงยิ่งขึ้นสำหรับคนมีคู่เป็นโอกาสดีในการเสริมสร้างความเข้าใจและวางแผนอนาคตร่วมกันส่วนคนโสดมีโอกาสได้พบรักใหม่ ที่อาจพัฒนาเป็นความสัมพันธ์ที่จริงจังได้ อย่างไรก็ตามความสำเร็จในความรักไม่ได้ขึ้นอยู่กับดวงดาวเพียงอย่างเดียว แต่ยังขึ้นอยู่กับการกระทำและทัศนคติของคุณด้วยให้ความสำคัญกับการสื่อสารที่จริงใจเปิดใจรับฟังและเข้าใจอีกฝ่าย และอย่าลืมดูแลตัวเอง และพัฒนาตนเองอยู่เสมอ ท้ายที่สุดจงเชื่อมั่นในตัวเอง และเปิดใจให้กับความรักที่จะเข้ามาไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะใดเดือนนี้จะเป็นเดือน ที่เต็มไปด้วยโอกาสและความหวังใหม่ๆ ในด้านความรักสำหรับชาวราศีมังกรอย่างแน่นอน